คุณผู้ชมคะอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยถ้าได้น้ำมะพร้าวปั่นสักแก้วเนี่ยคงจะชื่นใจน่าดูนะชี้เป้าเจ้าเด็ดค่ะร้านนี้เขาว่ากันว่าเป็นร้านมะพร้าวปั่นขั้นเทพเทพไม่เทพการันตีจากยอดขายวันละหมื่นบาทไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะลงใต้ไปที่ร้านชีวิตมะพร้าวนะคะนี่เป็นร้านขายน้ำมะพร้าวปั่นที่กำลังมาแรงสุดๆค่ะนี่เขาปั่นกันแล้วแบบนี้อยู่ในเมืองนราธิวาสใครลองชิมเนี่ยเป็นอันติดใจทุกคนเลย มะพร้าวเนื้อปั่นกับนมสดนิดๆหอมหวานมันอร่อยราคาแก้วละ20 บาทพิเศษ25 บาทเท่านั้นสำหรับคนชอบเนื้อมะพร้าวเยอะๆโอ้โหเท่านี้คุณผู้ชมคะ กินไปแล้วเนี่ยก็สดชื่นบรรเทาความร้อนไปได้เยอะเลยค่ะ เราไปเจอคุณมารีดาเจ้าของร้านบอกว่าขายมะพร้าวปั่นเนี่ยมานาน10 ปีแล้วนะคะส่วนชื่อร้านชีวิตมะพร้าวเนี่ยมาจากก่อนหน้านี้ค่ะเขาเปิดธุรกิจขายอย่างอื่นแล้วก็ไปไม่รอดแต่พอมาขายน้ำมะพร้าวปั่นนะคะปรากฏว่าโอ้โหขายดีนะคะนี่เลยนะเลยใช้ชื่อว่าชีวิตมะพร้าวช่วงแรกๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าจะไปรอดนะคะแต่พอลูกค้าได้ชิมน้ำมะพร้าวปั่นของตัวเองแล้วโอ้โหติดใจกันทุกคนนะที่สำคัญมะพร้าวปั่นร้านนี้ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ส่วนเคล็ดลับที่สามารถมัดใจลูกค้าได้อย่างอยู่หมัดคืออะไรมาดูกัน ทุกกรรมวิธีการปั่นนะคะ ต้องเป็นไปตามสูตรเป๊ะๆอย่างเช่นเนื้อมะพร้าวเนี่ยก็จะต้องชั่งน้ำมะพร้าวเนี่ยก็จะต้องสดไม่ผสมอย่างอื่นนะคะส่วนยอดขายคุณผู้ชมโอ้โหการันตีกันสักหน่อยหน้าร้อนเนี่ยขายดีมากๆนะ สร้างรายได้วันละ 10,000 ถึง 13,000 บาทนะคะโอ้โห แต่ละวันเนี่ยเขาใช้มะพร้าวกว่า200 ลูก คุณผู้ชมน่าจะสดชื่นน่าดูนะน่าทานมากๆเลยไปพิสูจน์ความอร่อยกันได้เลยนะคะมะพร้าวปั่นขั้นเทพนะคะพิกัดอยู่ที่ร้านชีวิตมะพร้าวสี่แยกวิจิตรชัยบูรณ์เขตเทศบาลเมืองนราธิวาสจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ